อันยองตอนนี้เราก็ถึงแล้วเนาะ ดูลูกบอลแม่งไหล
สวยมากพี่เขาอยากค่ะ
ไปกันเถอะ
มามามาเด้อ
โอ้ยดอก มันเป็นเครื่องมันเป็นเครื่องจักร กูเห็นหัวเบ่งอยู่แล้ว
อี แอล รู้จัก อี แอล รู้จัก
อ๋อคนนั้นอ๋อ
จะบอกว่าอันเนี้ยเก็บก่อนแล้วสีขาว
ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่านะคะเกี่ยวกับในหลวงพระราชินีแล้วก็เชื้อพระราชวงศ์นั่นเองป้าต่อ
ไก่
เฮ้ยนี่
ไก่
เราฉันสนใจเรื่องพวกนี้มาก
แต่เผอิญว่าผ้ามันคืออะไรอยาก
ฉันอยากไปเกี่ยวกับการแพทย์
มันเก๋มากเลย
บี เอ็ม ไอ ใช่ใช่ Challenger ที่ห้าเอ้ยไม่ใช่ Challenger เออ Challenger ที่ห้าหรือเปล่า Challenger มันเรียกว่า Challenger ใช่ไหมเออ อุ้ย
ตรงนี้จะเป็นการแพทย์
อยากเห็นอ่ะ อี น้อง The Last Day The Last
เรื่องเกี่ยวกับไข่เนี่ย
ใคร
ไข่ไก่
เฮ้ยถ่ายรูปกับใครการ์ตูนถ่ายกูหน่อย
ไข่ไก่มา ถือให้เราเลย
ถ่ายถ่ายคลิปเลย
ก้าวก้าวก้าว
ไม่ใช่แล้ว มืดอ่ะ
ถ่ายถ่ายไป
เอาเห็นทั้งใบใช่ไหมหนึ่งสองสาม
เอาไข่ยักษ์ด้วย
ไข่ยักษ์ว่ะ แป๊บมึง สวยมากเลยเนี่ยใหญ่มากเลยละ โอ้ยมองไม่เห็น แป๊บนึง มองไม่เห็นทั้งใบว่ะ เอายังไม่เห็นทั้งใบมิวยืนอยู่ตรงนั้นดิ เฮ้ยกูว่าแม่ง มิวมานี่ดิได้ดูอะไรเดี๋ยวก่อน ทำไมรู้สึกว่าเปลือกไข่ขยับได้วะ
เออก็น่าจะ
เฮ้ยไข่ไข่ยักษ์
โอ้
ถ่ายถ่ายไม่ได้
ไข่มาเลยไหนกว้างมากเลย
อยากเข้าอยากเข้าการแพทย์มากกว่าอยากรู้ บี เอ็ม ไอ อะมึงไปเถอะนะนะ
ไม่เอาเราไม่อยาก
นะ
เราไม่อยากไป บี เอ็ม ไอ อะเธอ
บี เอ็ม ไอ มันไม่มีเลือดซะหน่อยบ้าเหรอ
ตัวเลือด
ตาย
เฮ้ยฉันเมื่อยอะ
เฮ้ยเข้าเข้าเข้า
เฮ้ยฉันขอเปลี่ยนมือก่อนฉันเมื่อย
อยากเห็น สวัสดีค่ะ
เฮ้ยนู่นนู่นท้อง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 
การแพทย์แน่ นู่นเยอะแยะเลย
แคทเกิดนวัตกรรม
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปอีมิวจัด
ดีหวัดดี
ขยับได้ด้วยแหละ
ว้าวขยักหน้าได้ด้วย อ้าว
แมง เหมือนโดเรมอนเลยมันนั่งดูโดเรมอนเลยอะ
อ้าวมุนด้าแมน
อุลตร้าแมน
เอาน้องบางอีก น้องแมงบาง ไปหุ่นยนต์ดินสอมิติ
ดินสอมินิเว้ยมิติบ้านแม่ก็สิก็ตก
ที โอ พี คลาส
เราจะมาทำยาหม่อง
นี่นะคะแม่ง The Last Day นะคะดัง
หนังคราวที่แล้วมันจะเป็นหนังอะเขาไม่ให้ถ่ายรูปเลยแหละจำได้ว่าคราวที่แล้วหนูมากับเพื่อนแล้วเพื่อนหนูเป็นผู้ชายแล้วมันกรี๊ดอะ
เขาไม่ให้ถ่ายรูปเข้าไปเลยนะน่ะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็มา
โอ้ใช่ เราก็ลองจะมาทำยาหม่องกันแต่ ก็เดี๋ยวรอดูกัน
รอแป๊บรอน้ำเดือดรอน้ำเดือด
รอน้ำเดือดรอน้ำเดือดรอแป๊บเดียวไป
พี่กินนะครับจับได้นะ
วัตถุดิบ อย่างแรกที่เราใส่นะคะในการทำยาหม่อง
มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
เหมือนเทียน
ก็คือเป็นพาราฟินนะคะ
เป็นคาราฟิน
ซึ่งพาราฟินเนี่ยจะใส่ไปทั้งหมด
ฟังพี่เขาด้วยนะ
สามสิบห้ากรัมนะ
พารา
คารา
คะ
ฟินทุบน้ำ
ฟิน
พารา
กันอย่างนี้
ทำยาหม่องค่ะ
ฟินนะคะลักษณะของเขาจะเป็น
กลิ่นแม่งเหมือนกันละบู
นะ
ของแข็งมีลักษณะเป็นสีเหลืองอ่อนถึงสีขาวนะคะก็คือจะ
เราได้มาจากการกัน
กลั่นมาจากปิโตรเลียมนะคะทำให้ส่วนผสมเนี่ยแข็งตัวนั่นคือสรรพคุณของเขานะคะเราจะใส่ลงไปก่อนนะคะ
อ่าใครใครจับอะไรอยู่เมื่อกี้เอามาใส่เอามาใส่ในหม้อเร็ว
เป็นอย่างแรก
คาราฟินค่ะ
โอเคใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะค
ใส่หม้อให้หมดเลย
อยู่กล้องนี่
ะ
ใส่ด้วยใส่ด้วย
เบื่อแล้ว
เอาอีห่า
เร็วเร็วใส่ให้หมด
ซึ่งวิธีการทำของเราเนี่ย เราจะ
แล้วคน
ใส่
เป็นการต้ม
นะครับให้มันละลาย
พาราฟินลงไป
ค่ะ เราจะไม่ให้
โอ้ย
วัตถุดิบที่เราใส่ลงไปในหม้อเนี่ยสัมผัสกับ
อ่าฮ่าฮ่าขี้เกียจยก
ใครอยากอยากอยากคนให้พี่บ้างขอคนหนึ่ง
ใช่แล้วน้องๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเอาหม้อ
อ่า อ่าจับ
ใช้ทำกับตัวเตาเลยไม่ได้
จับหม้อไว้มือหนึ่งมือซ้ายจับหม้อไว้อ่า
ก็คือวัตถุดิบ
อย่าอย่ากดให้มันจมนะครับให้มันอยู่อย่างนี้ประมาณนี้
เราจะทำมันจะไหม้อะค่ะต้ม
จับไว้อ่าแล้วคน
ถ้าไม่ใส่ไฟ
เรียกว่าอะไร
วัสลีนวะ
คือวัสลีนนะคะวัสลีนเนี่ย
ใครเคยเอาทาตัวไหม
ใส่ไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบกรัม
ทาหน้าอ่าตัวนี้เป็น
ตามด้วยวัสลีนค่ะ
วัสลีนบริสุทธิ์นะครับ
วัสลีนนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลวค่ะ ลักษณะสีขาวขาวขุ่นนะคะ
จับได้นะมันมัน ทาปากได้นะเนี้ย
ส่วนความเหลวของเขาจะอยู่ที่
กินได้
จริงจริงจริงพี่ไม่ได้ล้อเล่น
สามสิบแปดถึงหกสิบองศานะคะ ซึ่งสรรพคุณของวัสลีนเนี่ยจะทำให้มีความชุ่มชื่น
ทาตัวทาปากได้นะ ระวังน้ำเหนียวมือ
ผิวพรรณหรือว่าเวลา
โอเคละลายหมดแล้วพี่ใส่นี่เลย
อันนี้คือเป็นวัสลีนตัวเดียวกัน
ตัวเนี้ยพี่จะใส่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม
อ๋อเป็นตัวเดียวกันกับที่
ค่ะตัวเดียวกัน
นะครับปากเลย
เราใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เลย แต่ที่เรานำมาทำยาหม่องเนี่ยเป็นวัสลีนบริสุทธิ์
สองร้อยห้าสิบกรัมนะตัวนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ผ่านการผสมสีหรือว่าการ
คล้ายๆขี้ผึ้งไหม
แต่งกลิ่น
แสดงว่าตัวนี้ก็คือสามารถนำไปทาปากทาผิวเหมือนกัน
ทาปากได้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีสารเคมีด้วย ไม่ยังไม่ได้ผ่านการเอ่อเพิ่มสารใดๆเข้าไปเลย ตัวนี้จะเป็นวัสลีนบริสุทธิ์นะคะ
รักจะไหล
สามารถทาปากได้ด้วย
พูดพูด เออ
น้องคนไหนปากแห้งไหมคะ
เบาเบา
ขอพี่ณเดชน์เขาทาปากเลย
เติมก่อนได้นะคะแอบเห็นหลายๆคนเติมเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
ทีละอย่างนะคะ
ต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงใช่ไหมคะค่อยๆทาค่อยๆคน
ทำให้มันละลายก่อน เสียงมันดังมากเลยตรงนั้นเนี่ย
แล้วก็ให้ ส่วนผสมเข้ากันดีจึงค่อยใส่ส่วนผสมตัวต่อ
The Last Day นั่นเองนะคะฝีมือ จุดจบ
ใช่
ไปนะคะ
ของโลก
และส่วนผสมของยาหม่องนะคะ จะแบ่งเป็นสองส่วน
The Last Day จุดจบของโลกนั่นเอง
ที่เรากำลังกำลังทำอยู่นี้นะคะ จะเป็นส่วนผสมส่วนแรก
ค่ะ
อ่าซึ่งส่วนแรกเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่อย่าง
โอ้ ระวังระวัง กระเด็นกระเด็นกระเด็น
เราใส่ไปแล้วสองอย่างก็คือพาราฟิน
จะหลับแล้วพี่
ระวังนะครับน้ำกระเด็นออกนะครับ
สามสิบห้ากรัมนะคะวัสลีนตัวที่สองเมื่อกี้ใส่ไป สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ และอีกสองอย่างที่จะใส่ก็คือเป็นแคนเดลิล่านะคะ แล้วก็บีแว็กเดี๋ยวเรามาดูว่าแคนเดลิล่าแล้วก็บีแว็กเนี่ยลักษณะของเขาเป็นยังไง และสรรพคุณของเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอให้วัสลีนละลายก่อนเนาะแล้วเราจะใส่ตัวต่อไป
ตกใจหมด
บอกก็ได้
นะคะ
รอให้มันละลายก่อนนะครับละลายครบก่อน
นี่ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มละลายแล้วนะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้ว ที่ใส่ไปนะคะมีพาราฟินกับวาสลีนนะคะ
ใช่ค่ะ และ
ต้มในเขาบอกว่าห้ามโดนอ่ะเหมือนช็อกโกแลตอะต้มเหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ
ส่วนผสมแต่ละอย่างที่เราใส่ไปจะ กันนะคะ เพราะว่าสรรพคุณและ
คนแล้วว่าชื่อนกยูง
ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วย
ชินกู
กลิ่นของ
อ๋อ
แปลว่า
เขาก็จะแตกต่างกันด้วยหอมเหมือนกันแต่สรรพคุณต่างกัน
เป็นภาษาเกาหลีแปลว่าเพื่อนกัน